สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
มันเจ็บที่ใจ เชื่อว่าคุณสาวๆเคยผ่านประสบการณ์ถูกหักอกมากันบ้างแล้ว และเวลาที่เสียไป ใจที่ให้ไป สุดท้ายก็โดนเทอย่างไร้เยื่อใยแน่นอนนะครับ ว่าสิ่งที่คนอกหักต้องการมากที่สุดคือเวลาทำใจ และคำปลอบโยนจากคนในครอบครัว จากคนรอบข้าง แต่บางทีมันก็มีบางคำพูดที่คนพูดอาจจะไม่ได้คิดอะไร แต่ว่าคนอกหักได้ยินแล้วมันจี๊ดที่กลางหัวใจเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นคำพูดต้องห้ามสำหรับคนโสดเลย ไม่ได้ช่วยให้หายนะครับ มีแต่จะเพิ่มความเสียใจให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยมีคำต้องห้ามสำหรับคนโสดมาฝาก แบบประมาณว่าอย่าได้พูดออกมาเลย ลองไปดูกันนะครับในไม่เจอกับตัวอย่าพูด 5 ประโยคที่ไม่ควรพูดกับคนเพิ่งโดนทิ้ง มาเริ่มกันที่ 1 เลิกกันก็ดีแล้ว อย่าคิดว่ามันเป็นคำปลอบโยนนะครับสำหรับคำนี้ เพราะมันยิ่งซ้ำเติมความผิดพลาดของเพื่อนคุณ ว่าเลือกรักคนผิด ทั้งๆที่ไม่มีใคร อยากเลือกคนที่ไม่ใช่ในวันนั้น และก็ไม่มีใครเช่นกันนะครับ คิดว่ามันจะเกิดขึ้นในวันนี้ที่ต้องเลิกรากัน 2. ไม่ต้องเสียใจหาใหม่ให้ดีกว่าเก่า ประโยคนี้พูดมันง่ายแสนง่าย แต่ถามว่าทำได้จริงๆไหมตอบเลยนะครับ ว่าไม่เพิ่งเลิกกันไม่นานก็จริง เสียใจยังไม่ทันเสร็จเลย ให้หาใหม่ได้ยังไง คนอกหักได้ยินก็มีแต่จะเสียใจมากขึ้น ถึงจะยิ้มให้ แต่ภายในลึกๆ ใครจะไปรู้ล่ะครับ เพราะฉะนั้นเก็บคำพูดนี้ไว้ในใจเลย อย่าพูดออกมาให้เพื่อนคุณได้ยินเด็ดขาด 3. รีบลืมมันไปเถอะเสียดายเวลา เป็นอีกคำพูดหนึ่งนะครับที่คนพูดอาจจะไม่ได้คิดอะไรจริงๆ แต่แบบประมาณว่าเพิ่งเลิกกันยังไม่ทันพ้นวัน น้ำตายังไม่ทันแห้งเลย มาบอกให้รีบๆลืม ใครมันจะไปทำได้ จริงหรือเปล่าครับ เวลาที่ใช้คบกับแฟนก็ไม่ใช่แค่วัน2วัน ถึงจะลืมกันได้ง่ายดายขนาดนั้น ปล่อยให้เพื่อนคุณได้ใช้เวลากับตัวเองสักพัก และถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเห็นว่ามันนานจนเกินไปแล้ว คุณค่อยไปเตือนเขา หรือว่าค่อยเดินเข้าไปหา แล้วดึงเพื่อนออกมาจากหลุมดำตรงนั้นซะ มันจะง่ายกว่าการบอกให้เพื่อนลืมๆไปเหอะในทันทีที่เพื่อนเพิ่งโดนเทมาสดๆร้อนๆ 4. บอกแล้วว่าคนนี้ไม่โอเค เรื่องมันผ่านไปแล้ว มันเกิดขึ้นไปแล้ว ต่อให้คุณเคยเตือนเขาแล้วก็เถอะนะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่คุณจะไปตอกย้ำประโยคนี้ให้คนที่หมดกำลังใจ หรือว่าคนที่กำลังจมอยู่ในห้วงของความเสียใจ เพราะมันจะยิ่งเพิ่มความเจ็บปวดให้กับเพื่อนคุณมากยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับ 5. คบกันมาได้จนถึงทุกวันนี้ก็นานเกินไปแล้ว ประโยคนี้เรียกว่ารุนแรงต่อใจคนฟังเป็นอย่างมาก มันไม่มีคำพูดที่ดีกว่านี้แล้วหรอ หรือไม่ก็กลืนประโยคนี้ลงไปซะกลืนมันลงไป เพราะมันไม่มีอะไรนานเกินไป หรือเร็วเกินไปหรอกนะครับ ถ้าหากช่วงเวลานั้นเรามีความสุขและเพื่อนของคุณไม่ได้ล่วงรู้อนาคตว่าคบกันแล้วมันจะลงเอยแบบนี้ ถ้ารู้แล้วเขาก็คงไม่คบให้เสียดายเวลาหรอกจริงไหมครับเพื่อนๆและนี่ก็เป็นประโยคที่ไม่ควรพูดกับคนที่เพิ่งโดนทิ้ง เรื่องแบบนี้ถ้าไม่เจอกับตัวไม่รู้จริงๆนะครับ อย่างไรก็ดี Nakashima Mark Channel ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เพิ่งโดนเท หรือว่าโดนเทมาแล้ว อย่างไรก็ขอให้มีกำลังใจสู้ต่อไปในวันข้างหน้า เชื่อนะครับว่าสักวันจะต้องเจอคนที่ดีพอ และพอดีสำหรับเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับ สู้ๆนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ